คลิปนี้เป็นคลิปต่อจาก EP ที่แล้วค่ะคฤหาสน์หรูริมหาดค่ะ เราจะมาชมชั้น 2 กันของคฤหาสน์หรูริมหาดบนพื้นที่ 2.5 ไร่ค่ะ นอกจากสระขนาดใหญ่ที่ชั้น 1 แล้วนะคะ จะมีสระว่ายน้ำอยู่อีก 2 สระค่ะ ทางฝั่งซ้ายและขวาของตัวคฤหาสน์เข้ามาชมที่บริเวณห้องพักอาศัยของชั้น 2 กันค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องที่อยู่ตรงกลางของตัวคฤหาสน์นะคะ ประตูตรงนี้ค่ะก็จะเชื่อมต่อระเบียงขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งจะ take view สระว่ายน้ำและหาดสวยมากๆเลยค่ะ ตัวระเบียงค่ะจะเชื่อมต่อกันทุกตัวอาคารเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมห้องนอนของที่นี่ค่ะ ห้องนอนที่นี่ค่ะแทนแทนแทนจะมีพื้นที่ขนาดใหญ่ค่ะ มีห้องน้ำในตัวค่ะ และจะมีอ่างจากุชี่ทุกห้องด้วยนะคะ พาไปชมห้องมุมค่ะ ห้องมุมจะเชื่อมต่อกับสระว่ายน้ำที่ด้านมุมสุดของตัวคฤหาสน์ด้วยนะคะ และนี่คือห้องนอนของห้องมุมค่ะ ตัวประตูค่ะสไลด์ออกไปเพื่อชมวิวสวยๆของหาดค่ะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำในตัวด้วยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ด้านข้างจะสามารถ take view สระที่ชั้น 1 ได้ด้วยค่ะ เรียกว่ามองไปมุมไหนทั้งซ้ายขวาหน้าหลังคือสวยหมดเลยจ้า ตรงนี้ค่ะห้องนอนก็จะมีอ่างให้ทุกห้องด้วยค่ะ มันจึ้งมากเลยค่ะ ต้องไปซื้อ bubble แล้วนะคะ ตีฟองสบู่แช่อ่างได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปชมห้องแรกที่เปิดประตูออกมาเพื่อ take view ตรงระเบียงกันนะคะ คือห้องนี้ค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนที่อยู่ตรงบริเวณตรงกลางของคฤหาสน์นะคะ ดูห้องน้ำสิคะขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ มีอ่างจากุชี่ให้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าตัวนี้ built-in ให้นะคะ ชนฝ้าเลยค่ะ เก็บของได้แบบจุกๆเลยจ้า ตรงนี้จะเป็นประตูด้านหลังนะคะ ที่เมื่อสักครู่ผลักเข้ามาต้นคลิปค่ะ ออกไปเนี่ยจะเป็นพื้นที่โซนด้านหลัง corridor ด้านหลังค่ะ แล้วก็จะมีห้องนอนอีกหนึ่งห้องที่อยู่ติดกันค่ะ ตรงนี้สามารถ take view มุมที่ออกไปตรงระเบียงค่ะ แล้วก็มีอ่างให้นะคะ ทุกห้องนอนค่ะ จะมีอ่างอาบน้ำให้ค่ะ ทุกห้องเลย และชั้น 2 ทุกห้องนอนค่ะ ระเบียงจะกว้างถึงกันแบบนี้เลยค่ะ ตอบโจทย์ในส่วนของการรับวิวสระว่ายน้ำและผ่อนคลายกับเสียงคลื่นและวิวสวยๆจากหาดทะเลค่ะ พาไปชมที่corridor ด้านหลังตัวคฤหาสน์กันค่ะ ตรงนี้จะมีลิฟต์นะคะ ขอขยี้ลิฟต์นิดนึงคลิปที่แล้วลงบันไดไม่เห็นลิฟต์ค่ะ ตรงนี้ลิฟต์นะคะ จะอยู่บริเวณด้านหลังตัวอาคารค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบันไดนะคะ ที่เชื่อมไปสู่ด้านล่างชั้นใต้ดินค่ะ ตรงนี้จะเป็นประตูบริเวณด้านหลังนะคะ ก็สามารถเปิดเชื่อมไปที่บริเวณระเบียงด้านหน้าได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะปิงปองให้นะคะ ลิฟต์ส่งอาหารจะอยู่ที่บริเวณนี้ค่ะ ตรงนี้กดลิฟต์สะดวกสบายค่ะ ไม่ต้องเดินขึ้นเดินลงค่ะ ไปชมจุดชมวิวค่ะ ตรงโซนหอคอยประภาคารตรงนี้ค่ะ ตรงนี้สำหรับใครที่ชอบกระโดดน้ำค่ะ ต้องตรงนี้เลยค่ะ เป็นพื้นที่ที่สามารถจ้ำตัวเองลงไปที่สระชั้นล่างได้ค่ะ มันสูงจนแพทขาสั่นไปหมดแล้วค่ะ ไม่กล้าโดดนะคะ เอาจริงๆ แต่ถ้าใครเป็นนักจ้ำนักโดดก็ตรงมุมนี้เลยค่ะ ทำพื้นที่รองรับไปให้แล้วค่ะ มีบริเวณระเบียงคอริดอร์ตรงนี้สวยๆนะคะ เดินรับลมทะเลตรงนี้ได้เลยค่ะ รับบรรยากาศดีๆจากคลื่นจากลมทะเลค่ะ แล้วก็บริเวณด้านข้างของตัวคฤหาสน์ค่ะ ก็จะมีพื้นที่ sun deck นะคะ ไว้อาบแดดค่ะ แล้วก็ชมวิวตรงนี้อีกด้วยค่ะ ริมด้านสุดของคฤหาสน์จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ สระว่ายน้ำจะมี2ฝั่งทั้งซ้ายและขวาค่ะ เป็นสระว่ายน้ำชั้น2ค่ะ ส่วนตัวส่วนตัวค่ะ ห้องนอนตรงนี้ค่ะ ด้านในค่ะ จะเป็นห้องนอนที่มีอ่างในตัวค่ะ อย่างที่บอกเลยค่ะ ว่าห้องนอนที่นี่ค่ะ จะมีห้องน้ำในตัว และทุกห้องน้ำจะมีอ่างอยู่ในห้องน้ำด้วยค่ะ ไม่ต้องแย่งกันเลยค่ะ สำหรับใครที่มาพักอาศัยค่ะ ก็เรียกได้ว่าได้วิวเท่าๆกัน แล้วก็มีอ่างส่วนตัวกันทุกห้อง ตกแต่งพร้อมอยู่ค่ะ ทั้งอุปกรณ์ โซฟา เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างพร้อมใช้ค่ะ
คฤหาสน์หรูริมหาดส่วนตัวบนพื้นที่ 2.5 ไร่ค่ะ ขนาดพื้นที่ใช้สอย 3,000 ตารางเมตร 8 ห้องนอน 8 ห้องน้ำ 2 ชั้น บวกชั้นใต้ดินเป็น home entertainment พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้วค่ะ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ และทรัพย์ดีๆจากทางเราด้วยนะคะ